Foxky JP สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนไวยากรณ์ どうやって นะคะ どうやって จะแปลว่าอย่างไร จะเอาไว้ใช้ถามนะคะ วิธีการหรือวิธีไปนะคะ ว่าจะมีวิธีการยังไงนะคะมาดูกันค่ะ สมมติมีคนถามเราว่า会社までどうやって行きますかอีกรอบนะคะ会社までどうやって行きますかก็คือคุณไปบริษัทยังไง นะคะ ก็คือคุณมาบริษัทเนี่ยไปบริษัทเนี่ยมีวิธีการไปยังไงนะคะ การเดินทางของคุณจะประมาณนี้นะคะ แต่ถ้าเขาถามว่า なんで行きますかなんで行きますかแบบนั้นจะแปลว่า มาโดยอะไรนะคะ แล้วเราค่อยตอบไปว่าเอาขับรถมามารถเมล์อะไรก็ว่าไป แต่เมื่อไหร่ที่เขาถามว่า โดยาเตะนะคะ มันจะพูดถึงวิธีการ เช่น ออกจากบ้านเนี่ยเดินทางมายังไงขึ้นรถลงเรือสายไหน คือละเอียดนะคะ ละเอียดมากนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ วิธีตอบของเขานะคะ เขาบอกว่าบางนาเอคิคาระ เดงฉานิโนเตะทองหล่อเอคิเดโอริมัส อีกรอบนะคะ บางนาเอคิคาระ เดงฉานิ โนเตทองหล่อเอคิเดโอริมัสนะคะ มันจะแปลว่าดูก่อนนะคะ บางนาก็คือบางนานั่นเอง เอคิคือสถานีนะคะ บางนาเอคิก็คือสถานีบางนาคาระแปลว่าจากนะคะคาระแปลว่าจาก จากสถานีบางนาทำไมคะ ขึ้นรถไฟ ขึ้นรถไฟฟ้าเดงฉะ ขึ้นรถนะคะ ใช้คำช่วยนี้นะ ขึ้นรถคำช่วยนี้ คำว่าขึ้นรถก็ขึ้นรถไฟก็เป็นเดงชานิโนเตะนะคะโนเตะ ขึ้นรถบัสก็เป็นบัสนิโนเตะนะคะ แล้วแต่ว่าเราขึ้นยานพาหนะอะไรเนาะเราตามด้วยนิโนเตะนะคะ อ่ะ แล้วเขาก็บอกว่าทองหล่อเอคินะคะ เดะ มาลงที่ สถานีทองหล่อนะคะ ก็คือขึ้นรถไฟฟ้าจากสถานีบางนามาลงที่สถานีทองหล่อ ก็บริษัทเขาอาจจะอยู่ทองหล่อแถวๆนั้นนะคะ อีกรอบนะคะ บางนาเอคิคาระเดงชานิโนเต้ทองหล่อเอคิเดโอริมัส มาดูวิธีอื่นบ้าง เขาถามว่าไดกาคุมาเดะโดยาเตะอิคิมัสกะ ไดกาคุมาเดะโดยาเตะอิคิมัสกะไปมหาลัยยังไงนะคะ ไปมหาลัยอย่างไรเนาะ คราวนี้เราจะตอบว่าเราทั้งขึ้นรถบัสขึ้น เปลี่ยนจากรถไฟเป็นรถบัสบ้างนะคะอ่ะบางนาเอคิคาระสมมติว่า สมมติว่าเขาอยู่แถวๆนั้น แล้วเขาต้องขึ้นรถเมล์ไปสถานีบางนาเนี่ยนะคะ จากสถานีบางนาทำไมคะ คิวบังโนบัสสึนิโนเตะ บัสสึแปลว่า รถบัสนะคะ ก็คือรถประจำทางนั่นเอง คิวบังสาย9อันนี้มั่วนะคะ ก็คือไม่แน่ใจว่าสายอะไรเหมือนกันนะคะ ก็คือขึ้นรถประจำทางนะคะ จากสถานีบางนาเนี่ย สาย9ไดกาคุมาเอเดโอริมัสไดกาคุมาเอเดโอริมัสนะคะ ก็คือขึ้นรถประจำทางสาย9จากสถานีบางนามาลงที่หน้ามหาลัยเลยนะคะ อีกรอบนะคะ บางนาเอกิคาระ คิวบังโนบัสนิโนเตไดกาคุมาเอเดโอริมัสนะคะ ต่อ สมมติว่ามันต้องมีการเปลี่ยนรถมันไม่ได้มันบางทีมันไม่ใช่ต่อเดียวนะคะเดี๋ยวมาดูวิธีกัน ถามเหมือนเดิมไดกาคุมาเดโดยาเตอิคิมัสกะไดกาคุมาเดโดยาเตอิคิมัสกะ คนไปมหาลัยยังไง สมมุตินะคะ สมมติมหาลัยอยู่แถวทองหล่อซึ่งมีไหมนะ ไม่น่าจะมีเนาะอันนี้น่าจะเปลี่ยนจากไดกาคุเป็นไคชะดีกว่าเนาะบริษัทดีกว่าเนาะ น่าจะ make sense กว่า เปลี่ยนเป็นไคชะนะคะ ไคชะที่แปลว่าบริษัทนะคะ น่าจะใกล้กับคำตอบของเรานะคะ โอเค ไคชะมาเดโดยาเตอิคิมัสกะคุณไปบริษัทยังไงนะคะ เขาตอบว่า รัชดาเอกิคาระ จากสถานีรัชดาทำไมคะ MRT นิโนเตะก็คือขึ้นรถไฟใต้ดิน MRT นะคะ จากสถานีรัชดา แล้วยังไงต่อเอ่ย สุขุมวิทโตเอคิเด BTS นิโนริคาเอเตะทุกคนดูประโยคนี้ก่อนนะคะ เขาบอกว่าขึ้น MRT จากสถานีรัชดา แล้วมา เปลี่ยนขึ้น BTS นะคะ แล้วมาเปลี่ยนโนริคาเอเตะก็คือเปลี่ยนรถ เปลี่ยนเป็นอะไรคะ BTS เปลี่ยนเป็น BTS ที่ คำช่วยเดสถานที่ที่เปลี่ยนรถ ที่สถานีสุขุมวิทนะคะ แล้วยังไงต่อคะ ทองหล่อเอคิเดโอริมัสก็คือไปลงที่ทองหล่อแล้วก็ไปลงที่ทองหล่อ ก็คือเราต้องการจะบอกว่าขึ้น MRT จากสถานีรัชดามาเปลี่ยนขึ้น BTS ที่สถานีสุขุมวิทแล้วก็ไปลงที่สถานีทองหล่อ ก็จะได้ตามประโยคนี้นะคะ รัชดาเอคิから MRT に乗ってสุขุมวิท駅で BTS に乗り換えてทองหล่อ駅で降りますนะคะ อ่ะมาดูกันนะคะ ขึ้นรถนะคะ ขึ้นรถอะไรใช้คำช่วยนี้เนาะ เอาชื่อยานพาหนะมาแล้วตามด้วยนิโนเตะ ถ้าเราต้องการไปเปลี่ยน เหมือนไปเปลี่ยนขึ้นรถ เปลี่ยนขึ้นแท็กซี่ เปลี่ยนอะไรก็ว่าไป เราก็เอาชื่อ รถหรือยานพาหนะที่เราต้องการเปลี่ยนนะคะ ตามด้วยคำช่วยนี้แล้วก็เป็นโนริคาเอเตะนะคะโนริคาเอเตะที่แปลว่าเปลี่ยนรถนะคะ ถ้าเราต้องการบอกสถานที่ด้วยว่าต้องไปเปลี่ยนที่ไหนเราก็เอาชื่อสถานที่มาแล้วตามด้วยคำช่วยเดะนะคะ แล้วมาลงที่ไหนก็เหมือนเดิมคำช่วยเดะแล้วก็ตามด้วยโอริมัสนะคะ อีกรอบค่ะรัชดาเอกิคาระ MRT に乗ってสุขุมวิท駅で BTS に乗り換えてทองหล่อ駅で降りますนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่กับ Foxky JP ค่ะ